29 พฤศจิกายน 2568 วันนี้มาดูการเพาะลำไยคริสตัลอีกวิธีหนึ่งนะ เฉพาะแบบอบในขวดเลยนะ
เอาขวด ใส่ทรายนะ ทรายล้วนๆ มีเศษบงเศษไม้บ้างไม่เป็นไร มีเศษใบมงใบไม้บ้างไม่เป็นไร เป็นทรายนะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใดๆทั้งสิ้นนะ แล้วก็มีฝา เราก็ใส่น้ำลงไป
ใส่น้ำเปล่าธรรมดานะ ไม่ได้ใส่น้ำที่ผสมใดๆทั้งสิ้นน้ำกินก็ได้
ประมาณเซนหนึ่ง เสร็จแล้วก็เอาเมล็ดลำไยคริสตัลที่เราแช่น้ำไว้นะ เทออกมา เราจะได้เมล็ดลำไยคริสตัลที่เราแช่น้ำไว้แล้ว เราก็เอาเมล็ดเนี่ย ใส่ลงไปเลย น้ำเขาจะค่อยๆซึมลงไปเองนะ ใส่ลงไปเอง ลงไปเลย แล้วก็ปิดฝาซะ เดี๋ยวน้ำเขาจะซึมลงมาข้างล่าง ไม่ได้เจาะอะไรทั้งสิ้นนะ ไม่ได้เจาะ ก็ใส่ลงไปอย่างเงี้ย เสร็จเป็นนี่ก็เสร็จหนึ่งขวด ทรายล้วนๆ ใส่น้ำ ประมาณ1 เซน เอาเม็ดลำไยใส่ ปิดฝา
ก็แค่ขวดใส่ทรายและใส่น้ำใส่เมล็ดเท่านั้นแหละ
ทรายล้วนๆ ใส่น้ำ1 เซน เม็ดลำไย ใส่ลงไป ปิดฝา
มาดูกันอีกที
ทรายล้วนๆ ทราย ใส่น้ำ ใส่เมล็ด ปิดฝา เม็ด เดี๋ยวพอเขาซึมลงไปแล้วมันจะเป็นแบบนี้ มันจะวางอยู่บนนี้ เราใส่น้ำเยอะเกินไป ถ้าเราใส่น้ำเยอะเกินไปเห็นไหมเห็นมีน้ำอยู่เห็นป่ะเนี่ยน้ำเยอะเกินไปเทน้ำออกได้
เทน้ำออกให้เกือบหมดนะ เพราะว่าถ้าเขาซึมไปแล้วเนี่ยน้ำเขาจะขังอยู่ อย่าให้น้ำขังโดนเมล็ด เพราะว่าถ้าน้ำขังโดนเมล็ดน่ะเมล็ดเขาอาจจะเน่าได้ก็
น้ำเขาจะค่อยๆซึมลงไปเองนะ
ถ้าน้ำซึมลงไปแล้วเนี่ยก็จบเรื่องแล้วแหละ เพราะว่าเราปิดฝาแล้วเขาก็จะไม่ระเหยไปไหนประมาณสัก7
รอ
วันเขาก็จะงอกออกมาเองนั่นแหละ ก็คอยมาสังเกตดูกันแล้วกัน
ให้แห้งๆแบบนี้กำลังดี ไม่มีน้ำแล้วก็อยู่บนนั้น มีความชื้น อย่างนี้ น้ำเยอะไป
และเราก็ไม่จำเป็นต้องมารดน้ำอีกเลยนะ เพราะว่ารอให้เขางอกนั่นแหละ ถ้าเขางอกแตกใบมาสัก 2-3 ใบ ก็ค่อยเอาไปลงปลูกได้เลยนะ เอาความรู้ดีๆมาให้แบบนี้แหละนะ